ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า พระวาจาของพระเป็นเจ้า เป็นพระวาจาทรงชีวิต ส่องทางเดินให้ทุกคนที่อ่าน ยิ่งอ่านมากยิ่งก็จะเห็นแสงสว่างมากขึ้นและเห็นปลายทางที่ชัดแจ้ง ดังนั้นการที่เรารำพึงพระวาจาก็ดีเราอ่านพระวาจาด้วยตนเองและรำพึงเงียบๆก็ดี ก็เป็นความฉลาดของมนุษย์ ที่ไม่จำเป็นจะต้องวิ่งหาแสงสว่างอีกแล้วเพราะพระเป็นเจ้าเองเป็นทรงเป็นองค์ความสว่าง ในวันนี้เป็นวันอังคารของสัปดาห์ที่เจ็ด เราก็ได้ฉลององค์พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์แล้ว บรรดาสานุศิษย์ของพระองค์ก็ต้องสานต่องานของพระองค์ โดยนักบุญเปาโลเอง ก็เป็นคนหนึ่งที่ ทำงานการประกาศพระวรสารได้เข้มข้นที่สุด จนพระศาสนาจักร ก็ภูมิใจ พี่น้องคริสเตียนก็บอกว่าท่านเปาโลพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ก็จริงเพราะว่าท่านได้ นำพระวาจาของพระเป็นเจ้าไปปฏิบัติแล้วก็ไปสอนคนอื่นด้วย ในวันนี้ นักบุญเปาโลบอกว่าท่านทั้งหลายทราบว่าตั้งแต่วันแรกที่ข้าพเจ้าเข้ามาในแคว้นอาเซีย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนกับท่านอย่างไรตลอดเวลา ข้าพเจ้ารับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความถ่อมตนอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าต้องร่ำไห้เป็นทุกข์และเสี่ยงชีวิตจากการที่ชาวยิววางแผนปองร้ายข้าพเจ้า ท่านทั้งหลายทราบว่าข้าพเจ้าไม่เคยละเลยสิ่งใดที่เป็นประโยชน์แก่ท่าน บัดนี้ข้าพเจ้ากำลังไปกรุงเยรูซาเล็มตามคำสั่งของพระจิตเจ้าเห็นไหมครับ ผู้ที่เดิน ตามแสงสว่างเดินตามคำสั่งของพระเป็นเจ้านั้นก็คือผู้ที่กำลังเป็นนักบุญ นะครับ ไม่ทราบว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าอันนี้ท่านรู้อยู่ว่าจะมีอันตรายแน่นอน ข้าพเจ้าทราบเพียงว่าพระจิตเจ้าทรงเตือนข้าพเจ้าในทุกๆเมืองว่า โซ่ตรวนและความยากลำบากกำลังรอข้าพเจ้าอยู่ แม้กระนั้นข้าพเจ้าก็คิดว่าข้าพเจ้า ไม่ข้าพเจ้าไม่คิดว่าข้าพเจ้ามีค่าอะไร สำหรับข้าพเจ้าเท่ากับการให้ที่ข้าพเจ้าได้วิ่งถึงปลายทาง และทำให้กิจการที่ข้าพเจ้ารับมอบหมายจากองค์พระเยซู ก็จะสำเร็จไป นักบุญเปาโลเป็นคนหนึ่งที่ มีความ กระตือรือร้นโดยไม่คิดถึงว่า ความตายของท่านจะมาอย่างไร ซึ่งสักวันหนึ่ง ก็จะต้องตายและจะตายอย่างไรนั้นท่านไม่เคยคิดเลย เพียงแต่บอกว่าข้าพเจ้าเพียงปรารถนาจะให้งานของข้าพเจ้านั้นประสบความสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระ พี่น้องครับเวลาที่พวกเราพากัน ไปส่งศพก็จะมีศพที่ อยู่ ข้างหลังเราและอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย แล้วก็พวกเราก็จะแห่กันไปถึงสุสาน แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะได้รับการสวดภาวนา พร้อมกันการตอบรับและในที่สุด ก็ถึงเวลาที่จบสิ้นนั้น ก็จะมีการสวดบทข้าพเจ้าจะถึงพระเป็นเจ้า แล้วก็มีการวาง อดอกไม้ วาง ดิน เพื่อจะได้บ่งบอกว่าเรามาทำพิธีฝังศพแล้วนะตอนนี้จะขอลา เราก็จะเห็นว่าทุกคนในขบวนนั้นก็หลังจากที่ ได้มาสวดศพแล้วสวดและส่งศพแล้วพวกเราก็ ก็จะกลับบ้านกันหมด ยกเว้นคนเดียวก็คือคนที่นอนอยู่ในโลง และคนนั้นอาจจะเป็นเราสักวันหนึ่งก็ได้พี่น้อง พี่น้องครับ นักบุญเปาโลเอง พร้อมเสมอที่จะตายเพื่อพระคริสต์เจ้า นักบุญเปาโล มองดูความตาย ไม่ใช่ว่าเป็นมันเป็นศัตรูอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มองดูความตายนั้นเป็นเหมือนกับเพื่อน ท่านไม่ได้ถือว่าการตาย มันเป็นโศกนาฏกรรมซะเลย แต่เป็นสิริมงคลเพราะว่าคนหนึ่งนั้น ได้เดินในสายตาของพระเป็นเจ้าสายพระเนตรของพระองค์มาตลอด ฉะนั้นมงกุฎแห่งพระราชัยสวรรค์มงกุฎแห่งชัยชนะนั้น ก็จะถูก วางอยู่บนศีรษะของนักบุญเปาโลและของพวกเราทุกๆคนนะครับ แน่นอน เวลาที่มีการตายไปนั้นก็จะมี ความเศร้าโศก จากแง่ต่างๆ จากการที่จะจ้องพลัดพราก จากคนที่เรารัก แล้วก็ จากการที่พวกเรา จะไม่เห็นเขาอีก แต่ว่าก็จะมีความชื่นชมยินดีจากการจากมุมมองที่มองเห็นว่า คนคนหนึ่งได้บรรลุถึงเป้าหมายแล้ว แล้วก็ เขาก็สามารถที่จะ มี ความสุขในชีวิต ที่เหลือในต่อไปในภายภาคหน้าเป็นชีวิตนิรันดรนั่นเอง ฉะนั้นพี่น้องครับ นักบุญเปาโล ก็เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เรา ในการดำรงชีวิตโดยมีเป้าหมายว่าสักวันหนึ่งเราก็จะตายเราก็ต้องรีบ ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นว่าจำเป็นสำหรับเราและครอบครัว สิ่งนั้น ก็คือจะต้องให้ครอบครัวของเรานั้นดำรงชีวิตอยู่ในศีลในพรของพระเป็นเจ้า ก็อนิจจังอนิจจาคนอีสานเราเนี่ย เหมือนกับมีบุญแต่กำบัง เวลาหน้าแล้งมาก็ไม่มีน้ำ ทั้งๆที่มีดินเป็นมรดกเป็นเจ้าของดินอยู่ ไม่เหมือนกับหลายแห่งที่จะต้องเช่าคนอื่นแต่เนื่องจากว่าน้ำมันไม่พอ ไม่มีน้ำพอ ก็เลยเด็กๆของเราก็ต้องหางานทำทุกหนทุกแห่งที่มีงาน และหลายครั้งเราก็ทราบว่าการไปอย่างนั้นก็คือการเสี่ยง ต่อความเชื่อเสี่ยงต่อการดำรงชีวิตที่ไม่ถูกต้อง เพราะ มัน หลายครั้งก็คิดไขว้เขว ในสังคมที่ เป็นต้นสังคมที่บอกว่าเอ้ย การแต่งงานอย่าไปถือถือเรื่องเป็นเรื่องจริงจังซะเลยอยู่ด้วยกันก่อนและในที่หลังก็ถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ต่างคนต่างไปแต่นี่ก็คือความหายนะ ที่เกิดขึ้นในครอบครัวจริงไหมครับ ถ้าเราเตือนลูกของเราทุกคนได้ว่า เรามีศักดิ์ศรีเราจะแต่งงานก็ต้อง มีการ เ, เรียนคำสอนมีการสัญญิงสัญญากันมีผู้ใหญ่ที่รับรู้นั่นแหละก็คือ การที่เราต่อชีวิตนิรันดรของเราโดยเริ่มต้นจากโลกนี้ ก็ขอพระเป็นเจ้า ได้โปรดให้เราได้จริงจังในเรื่องของ การดำรงชีวิตตามฐานะของเรานะครับ ส่วนในพระวรสารนั้น พระองค์ พระเยซูเจ้าทรง เงยหน้าขึ้น เบื้องบนตรัสว่าข้าแต่พระบิดาถึงเวลาแล้วโปรดประทานพระสิริรุ่งโรจน์แก่พระบุตรของพระองค์เถิด เพื่อพระองค์จะทรงรับพระสิริรุ่งโรจน์จากพระบุตรดังที่พระองค์ได้ประทานอำนาจแก่พระบุตรเหนือมนุษย์ทั้งมวล พี่น้อง พระเยซูเจ้าเวลามาอยู่ในโลกพระองค์ก็เดินไปกับพระบิดาและเดินไปกับพระจิต ฉะนั้น สิ่งต่างๆที่พระองค์กระทำพระองค์พูดก็พูด ในพระนามของทั้งสองก็คือพระบิดาและพระจิตด้วย คราวนี้ การสวดภาวนา ที่เรามองเห็นเมื่อกี้นี้ก็คือพระเยซูเจ้ามองไป เบื้องบน แล้วก็ พระองค์สวด คราวนี้เรามาดูว่าการสวดของมนุษย์เราเนี่ยมันก็มีหลายหลายท่าทางนะครับ มีนักเทศน์สามคนที่ พูดถึง ท่าทางในการสวดภาวนานะว่าอันไหนจะดีที่สุด คนแรกก็บอกว่าเออ ถ้าจะสวดให้ดีนั้น ก็คือคุกเข่าลง เป็นท่าทีที่ดีที่สุดคุกเข่าสวดภาวนา และคนที่สอง ก็บอกว่า ใน พวก ประเพณีของตะวันออกนั้น ก็จะต้องนั่งเอาขวาเอาขาไขว้ นะครับก็เป็นนั่งนั่งบนพื้นดินบนบนบน บนพื้นแล้วก็นั่งแบบ ขาไขว้กัน ส่วนคนที่สามก็บอกว่า ผมสวดภาวนาทุกครั้งผมต้องมองไปข้างบนเหมือนพระเยซูเจ้า ส่วนคนหนึ่งที่ได้ยินเรื่องนี้มาแล้วบอกว่าเออผมไม่มีไม่มีท่าไหนหรอกที่ ที่ผมทำได้แต่ท่าของผมก็คือในฐานะที่ เป็น พนักงานของกรมไฟฟ้าเนี่ยเวลาที่ผมไป ไปซ่อมแซมเนี่ยท่าที่ผมสวดได้ดีที่สุดก็คือค่าท่าที่ ผมขาของผมเนี่ยไขว้กันข้างบนแล้วก็หัวห้อยลงกำลังทำงานอยู่ ตัดสายไฟบ้างต่อสายไฟบ้างนี่ก็คือท่าทีที่ผมได้สวดภาวนาดีที่สุด เอาละครับ ท่าทีที่เราสวดภาวนาดีที่สุดนั้นมันไม่สำคัญว่าจะเป็นชนิดไหนแต่เราต้องมีเวลาสวดจริงไหมครับพี่น้อง ถามใครต่อใครว่าสวดค่ำหรือเปล่าก็ไม่มีคำตอบก็แสดงว่าไม่ได้สวด ถามว่าทำไมไม่สวดก็ไม่มีคำตอบอีก เขาหารู้ไหมว่า พระเป็นเจ้าไม่ได้เป็นหนี้เขานะแต่เราเป็นหนี้พระเป็นเจ้า ฉะนั้นการสวดก็คือการใช้หนี้ส่วนหนึ่ง ที่บอกว่าพระองค์รักเราแล้วเราจะต้องรักพระองค์ตอบแทน ถ้ามองในจุดนี้แล้วเราก็จะเห็นว่า เราจะไปนอนโดยที่ไม่ได้สวดภาวนาเป็นไปไม่ได้ ว่าพระองค์ได้คอยดูแลเอาใจใส่เราทั้งวัน ขอคำขอบคุณสักคำหนึ่งไม่มีมันก็เกินไปจริงไหมพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องได้ สร้าง ประเพณี ในการสวดภาวนาในครอบครัวก่อนที่จะดูโทรทัศน์นะครับ และพี่น้องก็จะมี จะเห็นความแตกต่าง ในชีวิตของตนเองในชีวิตของครอบครัวความรักที่มีต่อกัน และการเดินทางไปด้วยกันในความเชื่อ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng